สวัสดีครับนะ วันนี้อยู่กับผมแล้วก็ไอไซหรือว่าไอเออร์เรอร์404อีกแล้วนั่นเอง ซึ่งก็เราจะมาเริ่มนะ การ reaction กันเลยนะจ๊ะวันนี้นะคลิปที่เราจะมา react กันนั่นก็คือหลบแด
อ่านี่ถ่ายอยู่เหรอ
นปฐมบทนะ
อ๋ออ๋อโอเค
ซึ่งก็เพิ่งไอ้นี่มาด้วยนะ เสียงจากดินแดนที่ไม่อยู่นะแผนที่นะ มีซับให้ไหมเอ่ย มีไทยสร้างอัตโนมัตินะฮะ
แต่ไม่นึกว่าประเทศไทยจะมี analog horror ด้วย
มาเรามาเริ่มกันเลย ก็คือ react ตอน3 ทุ่มด้วยนะ อะไรเนี่ย โย่วิญญาณออกจากร่าง โอ้ยเพื่อความปลอดภัยของจิตสำนึกและการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง กรุณาปฏิบัติตามคำแนะนำต่อไปนี้อย่างเคร่งครัด โอเค อย่าฟังเสียงเทศนาเก่าเกิน3 ครั้งต่อวัน การฟังซ้ำอาจจะกระตุ้นกลไกการสำนึกย้อนกลับ ซึ่งอาจจะทำให้คุณจดจำเสียงใหม่แทนคำสอนเดิม โอเค โอ้เอาจริง เมื่อกี้แบบใครเป็นคนเป็นโรคกลัวรูนี่แบบ เดินหนีแล้วอ่ะนะดังนั้นผมจะเซ็นเซอร์เมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันแบบ มันรูเยอะเกินนะ คือผมเห็นผมก็ขนลุกเบาๆนะฮะ แต่ผมไม่ได้กลัวรูขนาดนั้น แล้วไอ้04อะ
อ่า
react แล้ว ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ หากคุณได้ยินเสียงเทศนาพูดว่า เธอคือผู้ถูกเลือก ระวังหน้าเนี่ยคลิปผีโปรดหยุดฟังทันที หากฝันเห็นองค์พระเคลื่อนไหวช้าๆเข้ามาใกล้ๆ อย่าเอ้ยเฮ้ย โอ้โห อย่ายิ้มอย่างนี้สิ น่ากลัวอยู่เด้ Yo what
อันนี้ผีอันนี้ผีพระนะ
ตาดำ นั่นอาจเป็นจิตจำแลงไม่ใช่นิมิตอันปกติ และตื่นกลางทางจะทำให้ประตูระหว่างอะไรอะไม่รู้นะเซ็นเซอร์ไว้โลกเปิดค้าง และสิ่งอยู่ข้างในจะออกมาแทนที่ อย่าจำดิ อย่าจำดิ ประเทศไทยยิ่งชอบจำอยู่นะ อู้ เป็นแนวพระซะด้วยนะฮะ อะไรอะโอ้แล้วแบบผมมองไม่ออกแฮะเมื่อกี้อะไร
อืมโอเคถ้าเป็นแบบนี้ แบบนี้พระก็ไม่ช่วยกันผีอ่ะ
อ๋อ เห็นไหม มีอันเนี้ย ในเนี้ยมันมีดอกไม้นะในกระจก แต่ดอกเนี้ยไม่มี แล้วพระไม่สะท้อน
เออ เออนั่นดิ อืมดอกผีชัวร์
มีแค่เนี่ย ที่สะท้อน แล้วอันเนี้ยเพิ่มมาจากไหนไม่รู้ หรือว่าอันนี้เป็นกระจกคนละห้องก็เป็นไปได้ แต่จำดิ ค่อยปิดตาดูเลย <laughs> เจอ jump scare เข้าไปนี่ค่อยตกใจอยู่เด้
ตลกแล้วแม่นั่งอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊ก
แม่คิด ดานดาดพล้าวพล่างกลางเวหนเหรอ แม้ได้ยนคิดไปว่าแดนสู่สร่วง What the hell
อะไรอะ
สรวงเหรอสรวงโอ้โหต้องกระตุกลิ้นด้วยสรวง ภาษาไทย
สรวงเหรอนะ
สิ่งชวนคิด คิดฝันเหนือทั้งปวงอาจซ่อน
อ้าว มันอ่านว่าสรวงหรือเปล่าอะหรือว่าสวง
เป็นไปได้ฮะสอนวงช่างมันฮะภาษาไทยมันก็อย่างเงี้ยแหละแล้วมันปวดหัวอยู่แล้วอาจซ่อนกลพายลวงทุกดวงดาวเฮ้ยใครแต่งดิ ผมเอามือปิดตาตัวเองนะเพราะผมกลัว jump scare อย่ามาแบบไอ้นั่นนะ ไอ้ เชื่องชึมเบื่ออาหารคืออะไรหรือว่าเสื่องซึมเหรอ What the hell What is that sound What is that sound หนาวสั่นปากซีดโอเคผมขอห่มผ้าก่อนนะฮะเพราะยอมรับเลยว่ากลัวแล้วนะฮะ <laughs> โอเคแล้วนะฮะผ้าห่มนะถ้าผมอยู่ในผ้าห่มเนี่ยเขาเรียกว่าผมจะอุ่นใจขึ้นนะ เราเอาผ้าห่มลงมาข้างล่างด้วย หนาวสั่นปากซีดตราผ้าขณะอยู่ในที่มืดอย่าจำเด้ จมูกได้กลิ่นคาวเลือดสัตว์เลือดมนุษย์ได้ไวกว่าปกติทำไมอ่ะ มีความต้องการรับประทานอาหารดิบเนื้อสัตว์ดิบหรือเนื้อสัตว์
เออ
กึ่งสุกกึ่งดิบ
สงสัย
เดี๋ยวปอบเหรอ
ผีดิบเปล่า เป็นผีดิบไม่ใช่ผีดิบสิ
ฮะ ปอบไหม
มันน่าจะเป็น
ถ้าของไทยก็น่าจะปอบนะ
อืมใช่ไม่น่าใช่ผีนางรำอะนะ
กระสือก็ไม่น่าใช่เหมือนกันเพราะว่ามันต้องถอดไส้ถอดพุงด้วยไม่เกี่ยวในนี้ไม่มีเขียน หากท่านมีอาการดังกล่าวโปรดติดต่อเรา วิทวัฒน์ บุษบา รังสิมกุลขอโทษกับภาษาไทยด้วยนะฮะผมคนไทยนะฮะแต่ผมแบบอ่านภาษาไทยได้ห่วยมาก หายตัวไปเมื่อ7 ตุลาคม
ฟอ
2536เฮ้ยเดี๋ยว
อ่าก็
20 ปีที่แล้วไหม22 ปีที่แล้วอ่ะ สภาพศพอวัยวะภายใน
36 ลบ68ได้เท่าไหร่ล่ะถ้างั้นอ่ะ
35
32
อ๋อ32เพราะว่าลืมไปนี่มัน2568ไม่ใช่2558แหมคนที่ อวัยวะภายในได้แก่หัวใจกับ ตับ ม้ามและลำไส้สูญหายคืออะไรนี่ม้ามคืออะไรไม่เคยได้ยิน เอาช่างมันแล้วกัน แล้วเพลงแบบไทยมากแล้วโอ้โห อิเตโกะ สงวนนามสกุลโอเค หายตัวไปเมื่อ7 ตุลาคม25 25เท่าไหร่อ่ะ3ปะ โอ้แล้วทำไมต้องเป็นฟอนต์อย่างงี้ด้วยมันอ่านเนี้ย
253 2531อะ
โอ้อ่านได้ไงนี่อ้ายสุดยอดมากอะ สภาพศพคือเอาไว้ว่าภายในได้แก่หัวใจตับม้ามและลำไส้สูญหายโอ้โห
อืมก็
น่าจะมีจำนะดังนั้นเตรียมตัวไปด้วย โอ้โหอะไรเนี่ย
อืม
สายใจสงวนนามสกุลอีกแล้วหายตัวไปเมื่อ7 ตุลาคม2531เหมือนกันศพเปลือยกายคว่ำหน้าจมน้ำเสียชีวิตไว้ในอะไรหมด
อ่า
ทำไมตรงนี้มันต้องเว้นด้วย
ทำไมแต่การตายของแต่ละคนเนี่ยนี่มันดูแปลกทั้งนั้นเลยเนี่ย
จริง รู้สึกเหมือนจะมีจำเลยอะระวังนะ ลองตกใจนะ เอ๊ะเมื่อกี้อะไรอะ ช่างมันแล้วกันของเล่น
อันนี้คือพระพุทธรูปที่ใช้โปเกมอน
What the hell หนังแน่เลยเอามาจากหนัง
สุดท้ายต้องไป
จริงด้วย
สุสา
สุสานคนเป็น
น
สถาบันวิจัยจิตเหนือธรรมชาติประยุกต์สงวนสิทธิ์ห้ามนำสำเนาโดยเด็ดขาดเอ้ยห้ามทำสำเนาโดยเด็ดขาด อีหยังสิ ตอนตัดต่อค่อยน่าจะ คำเตือนหากท่านไม่ใช่เจ้าหน้าที่ ที่ได้รับอนุญาตจากสถาบันการฟังรับชมหรือแม้แต่การถือครองเทปนี้ถือเป็นการละเมิดข้อตกลงระดับ ชั้นความลับโปรดหยุดการเล่นทันทีและทำลายเทปนี้ด้วยวิธีที่ไม่สามารถกู้คืนได้ แต่ค่อยดูใน YouTube ฮัลโหล ดิฉันดูใน YouTube ดิฉันจะทำลายยังไง เดี๋ยวดูคอมเมนต์หน่อยสิ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาดูต่อเนาะ
เออนั่นดิ
มาต่อ เฮ้ยอะไร คู่มือภาคสนามองค์กรภาค พยาแผนคำเตือนห้ามเจ้าหน้าที่ระดับต่ำรับชมเกิน3
คู่มือ
นาที แต่เราเป็นคนธรรมดาเราดูได้ใช่ไหมดูได้เนี่ย โอเค
ใช่
What the heck คืออะไรที่พับพุทธรูปกลายเป็นโดนัทนี่ขอโทษฮะ หมายความว่าไงนี่ เป็นไรอะ หนวดขาวเป็น พยายามหาอะไรที่มันตลกตลกนะเพราะตอนนี้ค่อนข้างกลัวพอสมควร
แดด พระพุทธรูป
เป็นโดนัทไปแล้ว โอ้ พระพุทธเจ้า
พระพุทธรูปกลายเป็นโดนพระพุทธเจ้ากลายเป็นโดนัทไปแล้ว
โดนเหรอ ศีลธรรมคือ
เพิ่งรู้นะ
พันธนาแห่ง
เพิ่งรู้แล้วเนี่ยว่า
สงสารมัน
บทสวดมันสามารถจะหลอนได้ขนาดนี้
ฮะเสียงกระตุกเมื่อกี้
มาเถอะ
โอเค
เอามาแต่ต่อเลย
โอ้โหแล้วใครไปดัดภาพให้ยิ้มนั่นน่ะ ส่วนที่สอง โร
ไหน ยิ้มไม่เห็นเลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่ก็ได้ ดู เห็นไหม
เออเห็นแล้ว
แสดงว่าดีเลยไปแป๊บหนึ่งเนาะก็ไม่แปลกหรอก อ่านว่าไงนี้
ต่อเลย
โล รอโรสโรสเครส
โล โล
โรเรส
โอเค
โรโรเอสโย
รุ่น
ช่างมัน <laughs> รุ่น THN BH ไอ BD โอ้โหเบลออีก ถ้ามีจำนี่โกรธนะ วัด อะไรนี่ ลักษณะเหมือนเป็นพืชนะ ไม่ใช่ละ เมื่อกี้อ่านไม่ทัน นี่มันคืออะไรมองไม่ออกเจ้าในไอ้เทพธิดา การหลุดพ้นแบบใหม่
อันนี้ไม่รู้ครับ
What the hell dude เอ้ยเมื่อกี้อะไรมาดูคลิป
ศาสนาสอนให้มนุษย์เป็นอิสระจากการครอบงำของกิเลส สอนให้มนุษย์ครองตนเองได้ สามารถควบคุมตนเองไม่ให้ทำชั่ว
คือปกติผมไม่ค่อยดูเรื่องผีเท่าไหร่นะยกเว้นจะมีคนแบบ
ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง
What
ชื่อ ดร.โนบุโอะ ยามาดะ
เดี๋ยวคนญี่ปุ่นเหรอ
ตำแหน่งเดิม ผู้ควบคุมการทดลองภาคสนาม รุ่นปี 2526
ดรยามาดะนะ พวกเขาไม่ได้ต้องการความรู้พวกเขาต้องการความ เชื่อที่ อะไรนี่ มันหลุดขอบไปแล้วพวกเขาใช้ผมเป็นผู้แปลสาร ผมเห็น เด็กหญิงอายุ เท่าไหร่นั่นน่ะโอ้ภาษาไทยใครใช้ฟอนต์นี่7เหรอ ช่างมันนะฮะขวบร้องให้เด็ก ร้องให้ โดนถูกบังคับอ่ะฮะ พยายามารจำลองผ่านเทป VHS แล้วฟังกลิ่นแม่จริงๆใส่เข้าว้าฮะ อะไรเนี่ยฟอนต์อะไรแบบนี้อ่านอย่างยากเลย
อะไร
ตอนนั้นผมรู้เลยว่านี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้ว
เอออ่านยาก
ยายแดงคือเหยื่อรายแรกและไม่ใช่คนเดียว ตอนนั้นมันกำลังออกไปทั่ว ภาคอีสานนะ ไม่ใช่แค่ นนทบุรีเหรอ หรือว่าแกนบุรี แผนบุรีอะไรไม่รู้บุรีนะ ถ้าคุณได้เทปนี้ขอให้คุณ ฝังมันไว้ในดินอย่าให้ใครได้ดูแล้วให้ค่อยมาดูนี่หมายความว่าไงนี่ ไม่รู้ฮะอินฮะตอนนี้อินเราผ่านมาครึ่งหนึ่งแล้วนะทนหน่อยนะ
ไม่รู้
พวกเขาไม่ได้ต้องการความรู้ พวกเขาต้องการความเชื่อที่ผิด
อ๋ออ่านให้ฟัง
และพวกเขาใช้ผม
Ew, what is this?
เป็นผู้แปล
อุ้ย
Alien
เอะ
ผมเห็น
ไม่ใช่สิ
ดวงจันทร์
เด็กหญิงอายุแค่7
เอเรีย
ขวบร้องไห้
เราเกลียดผู้หญิงแบบอย่างนี้มาก
ตอนที่เธอถูกบังคับ
อันนี้มันผีอันนี้มันผีจำเดอะริงเหรอ
ให้ เข้าร่างกับพญามาร
ฮอน ข้าก็ฮอน
จำลองตัวตนผ่านเทป VHS
อย่าจำเลยถ้าจำนี่โหดดิ
แล้วฝัง
อืมสองคนนี้นี่หน้าเหมือนผีเปียบเลย
กลิ่นแม่จริงๆใส่เข้าไป
กินน้ำก่อน
ตอนนั้นผมรู้เลย
ผวาปอบอาละวาด
นี่ไม่ใช่วิทยาศาสตร์แล้ว ยายแดง ไม่ใช่ปอบไม่ใช่ปีศาจ แต่ยายแดงคือเหยื่อรายแรก และไม่ใช่แค่คนเดียว ตอนนี้มันกำลัง ขยายออกไปทั่วทั้งภาคอีสาน ไม่ใช่แค่แถบบุรี
เรา analog horror นะ มันก็จะหลอนๆ
ถ้าคุณ ได้เทปนี้ ฝังมันลงดิน
จ้า แป๊บนึง แม่เรียกเอารถขึ้นเฉยเลยบรรยากาศขัดเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ย
อย่าให้ใครได้ดู พวกเขามาแล้ว พวกเขา
ก็มันดีอยู่นะ ตอนนี้แบบโซแกมโซแกมากไอ้เป็นไงมั่ง เฮ้ยไปเรื่อง
โอ้โหอย่าง
อ๋อโอ้โหกรุงเทพปีละปีนี้ด้วยโอ้โห
อย่างหลอนเลยนะ
ผีปอบความเชื่อวัฒนธรรมที่มากกว่าเรื่องผีภาพสะท้อนสังคม
เออ
ผีปอบความเชื่อและวัฒนธรรมสังคมของหมู่บ้านในชนบทเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับผีปอบในสังคมไทย การผีถูกผีปอบสิงบลาบลาโอเคไม่ต้องอ่านหรอกพวกนี้ จะบอกนะ VHS เหรอ VHS Sand ไม่นะ VHS Sand มาแล้วไม่ใช่ละ This will be your fault แล้วจังหวะนี้ อะไรนี่ หากท่านอยู่ในพิธีแต่งงานของเจ้าบ่าวของท่านคือศพ
อะไร
แต่โอ้โห หากท่านอยู่ในพิธีแต่งงานแต่เจ้าบ่าวของท่านคือศพ ยอมแต่งงานด้วย ขัดขืนและพยายามทำลายพิธี
อืม
เพิกเฉย
จะ
What the hell
เลือกขัดขืนดีกว่าใครมันจะไปอยากแต่งงานกับซอมบี้อ่ะ
ฮะ ฮะ Are you kidding me?
หึ มึงคิดอะไรอยู่ถึงไปแต่งงานกับซอมบี้อ่ะ
จริงด้วย คนผ่านข้อที่หนึ่ง อะไรนี้ มันไม่ใช่แล้วนะ มันแปลกๆแล้วลูบิกมานี่
What the hell
สวัสดีนี่คือเพื่อนบ้านใหม่ของคุณ ทักทายอย่างเป็นมิตร แนะนำสมาชิก ในบ้านคนอื่นให้รู้จัก เพิกเฉย เพิกเฉย โอ้ my god วิเชียนและมาริเอะ กล่าวว่า หากคุณเลือกเพิกเฉย เราจะไม่เอาหน้ามาให้คุณเห็นอีก อ๋อ ไม่เอาหน้ามาจริงๆด้วย เอาแต่ตัว
โอ้
What the hell
เออจริง
เป็นเกมเฉยเลย
เออ
นี่เหรอของคนไทยอ่ะ คือบอกเลยนะ ปกติดูแต่ของพี่ชีวะนะไม่หลอนเท่าดูเองนะ
ไม่มีสวรรค์ สำหรับคุ
โอ้โห
แดนปฐมบท
ณ
จบแล้ว
สำหรับ
โอเค ความหลอนให้เท่าไหร่
ให้8.99เต็ม10แล้วกันให้แบบกวนๆนี่แหละ
โอ้โห8.99 โอเค เดี๋ยวใช้สิ่งที่เรียกว่า calculator นะในการช่วย มา
อืม8.9
ก็คือคุณให้ 8.99 เนาะ ผมให้ 8 นะฮะ แล้วก็
ใช่
ค่าเฉลี่ยมาเป็น 8.495 นะฮะ นี่คือคะแนนที่ถือว่าเป็นเฉลี่ยแล้วนะฮะ หรือว่า 99 ส่วน 200 นั่นเอง 8 คูณ 99 ส่วน 200 ซึ่งก็ โอเค 8.495 ฮะ คำตอบ เอ้ยไม่ใช่ นะฮะสำหรับ Analog Horror ไทยนะฮะ ซึ่งก็ แง่น่ากลัวกำลังจะหลับนอนแล้วเชียว
อ่า
แต่แวะมาให้กำลังใจก่อน โอ้โห บอกเลยนะฮะ น่ากลัวมาก ทำดีมากนะฮะ
ใช
เดี๋ยว we have to talk
่
นะฮะก็ตามนี้เลยนะฮะสำหรับ Analog Horror ซึ่งส่วนตัวมันน่ากลัวมากเลยนะ ใครไม่กลัวก็ไม่ต้องกลัวนะผมกลัวนะฮะ
ก็จริง น่ากลัวมาก
คือหลายคนอาจจะไม่กลัวนะคุณลองไปดูเองนะฮะบอกเลยน่ากลัวมากนะฮะ ลิงก์คลิปนะฮะอยู่ใน description
ใช่ครับเห็นด้วยเลย
โอ้ I C C เออ so scary นะฮะก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคลิปนี้นะฮะคลิป7นาทีแต่อัดไป21นาทีนะฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
ใช่นะบอกเลย อันนี้ไม่ได้ทำตามชีวะนะใครบอกผมทำตามชีวะไม่จริงนะฮะไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่ผมแค่ดูเขามาเยอะเฉยๆนะฮะ <laughs> โอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะก็อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรอีก ยกเว้นของที่เกี่ยวกับผีนะฮะผมกลัวนะฮะถ้าไม่มีเพื่อนเล่นด้วยนี่กลัวเลยนะฮะ ซึ่งก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเดี๋ยวผมต้องไปตัดคลิปเนี้ยแล้วเชื่อไหมถ้าตัดคลิปนี้นะมันจะเป็นอะไรที่แบบขนลุกขนพองอะบอกเลย โอ้แล้วแบบ นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เออก็จริง